นะคะ มันต้องเป็น2 นาทีเพราะฉะนั้น เพื่อนๆต้องฝึกเลยค่ะว่า2 นาทีต้องมี อย่าบอกว่าโอ๊ยเฮ็ดแล้วจักไผสิเบิงคือมันบ่ได้เกี่ยวว่าไผเบิงบ่เบิงเนี่ยค่ะ2 นาที3 นาทีเราต้องฝึกทำด้วยค่ะเพื่อนๆอย่าละเลยการทำคลิปนะคะ มันจำเป็นอยู่เด้ค่ะลองเบิงเด้อค่ะบ่เชื่อก็ลองเบิง2 นาที3 นาทีเราต้องฝึกทำด้วยค่ะเพื่อนๆอย่าละเลยการทำคลิปนะคะ มันจำเป็นอยู่เด้ค่ะลองเบิงเด้อค่ะบ่เชื่อก็ลองเบิง เตรียมพร้อมสำหรับตั้งค่าพอเวลาตั้งค่ามาแล้วเราต้องมาทำคลิปเป็นตัวแล้วคือ ชอบทำวิดีโอยาวไว้นำ พอ1 นาทีมันได้มาเร็วสอง ฝึกฝีมือค่ะ เป็นการฝึกค่าบ่ได้ เป็นหยังคือตั้งค่าบ่ได้เป็นหยังคือต้องรอ5 มื้อ10 มื้อ7 มื้อ8 มื้อเพราะว่าเฮาบ่มีวิดีโอ1 นาที2 นาทีอยู่ในสต็อก เตรียมพร้อมสำหรับตั้งค่าพอเวลาตั้งค่ามาแล้วเฮาต้องมาทำคลิปดิ แล้วเนี่ย นี่พูดถึงเพื่อนที่ ได้ค่ะเพื่อนๆวิดีโอทุกอันที่เราทำไว้เนี่ยจะเป็น รายได้เบิดเพียงแต่ว่า ตัวไหนจะเข้าตัวนาทีหนึ่ง2 นาทีตัวแล้วคือ ชอบทำวิดีโอยาวไว้นำ พอ1 นาทีมันได้มาเร็วสอง ฝึกฝีมือค่ะ เป็นการฝึกค่ะ ขันมาทำคลิปปุ๊บขันเฮาบ่ฝึกไว้แต่ตอนเฮาตามหานาทีเนี่ย พอมาทำคลิปมันจะเป็นเรื่องยาก มันจะเป็นเรื่องยากค่ะ มันจะบ่รู้ว่าจะไปหาอย่างมันยังจะได้สองซึ่งมันคนละเรื่องเพราะว่าเพื่อนๆต้องเข้าใจว่าเพื่อนๆหาหน้าที่ของ stream พอหาหน้าที่ของ stream หน้าที่ต้องมากค่ะหน้าที่ต้องหลาย คลิปเรียวก็คือทำค่ะเพื่อนๆวิดีโอทุกอันที่เราทำไว้เนี่ยจะเป็นรายได้เบิดเพียงแต่ว่า ตัวไหนจะเข้าตัวนาทีหนึ่ง2 นาที ก็จะเข้าค่ะ แต่ว่า บางคนกับเขานาทีก็กว่ากับเขาค่ะ แต่ส่วนตัวแล้วนี่จะเข้าประมาณ2 นาทีเพราะฉะนั้น เวลาเขาลงคลิป ผ่าน stream แล้วเป็นการตั้งค่ารายได้แล้วเนี่ย มันจะมีคนเบิ่งเองค่ะเพื่อนๆไม่ต้องไปกังวลว่าไผสิมาเบิ่งระบบเขาจะส่งไปให้คนเบิ่งให้เขาเองร่างตามหานาทีนะคะ เพื่อนๆต้องฝึกลงคลิปยาวไว้นำ2 นาที2 นาที3 นาทีตรงนี้นะคะ เพราะว่า ก็จะเข้าค่ะ แต่ว่า บางคนกับเขานาทีก็กว่ากับเขาค่ะ แต่ส่วนตัวแล้วนี่จะเข้าประมาณ2 นาทีเพราะฉะนั้น เวลาเขาลงต้องทำไว้ด้วยค่ะบ่แม่นว่าเขาทำแต่คลิปสั้น อันคลิป1 นาทีถ้าเกิดว่าเขาได้ตั้งค่าปุ๊บ บางที่คลิป1 นาทีเนี่ยมันบ่พอเวลาเขาผ่าน stream ใหม่ๆอ่ะ Facebook เขาจะตรวจเบิ่งค่ะว่าเขามีนาทีเขามี วิดีโอ2-3 นาทีนำบ่เขาต้อง แล้วเนี่ย นี่พูดถึงเพื่อนที่ คือเขาก็ไม่ได้บอกว่าต้องทำกี่ตัวใช่ไหมคะเขาก็ไม่ได้บอกกำหนดว่า ตรงมีวิดีโออย่างหน่อย10 วิดีโอหรือ20ก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าส่วนเลยค่ะ ขาดบ่ได้เลยกับกัน มีเวลา1 นาที2 นาทีเพื่อนๆต้องเฮ็ดเด้อค่ะ เพราะว่าเวลาถึงตั้งค่ามามันจะบ่ได้เกิดปัญหาว่าตั้ง2 นาที3 นาทีเราต้องฝึกทำด้วยค่ะเพื่อนๆอย่าละเลยการทำคลิปนะคะ มันจำเป็นอยู่เด้ค่ะลองเบิ่งเด้อค่ะบ่เชื่อก็ลองเบิ่งเพราะนั้นเราต้องฝึกเฮ็ด2 นาทีนำเด้อค่ะ เพื่อนๆอย่าหลงประเด็นว่า บ่เฮ็ดดอกเฮ็ดแต่อันคลิปเรียวแล้วทำหาวิ10 วิ ตัวแล้วคือ ชอบทำวิดีโอยาวไว้นำ พอ1 นาทีมันได้มาเร็วสอง ฝึกฝีมือค่ะ เป็นการฝึก เตรียมพร้อมสำหรับตั้งค่าพอเวลาตั้งค่ามาแล้วเราต้องมาทำคลิป1 นาที3 นาทีเราต้องฝึกทำด้วยค่ะเพื่อนๆอย่าละเลยการทำคลิปนะคะ มันจำเป็นอยู่เด้ค่ะลองเบิ่งเด้อค่ะบ่เชื่อก็ลองเบิ่งตั้งใจค่ะ ตั้งใจหา แล้วก็ผ่านตั้งค่าด้วยค่ะ เพราะว่า stream เนี่ย วิดีโอทุกอัน จะเป็นรายได้เบิดตัวแล้วคือ ชอบทำวิดีโอยาวไว้นำ พอ1 นาทีมันได้มาเร็วสอง ฝึกฝีมือค่ะ เป็นการฝึก ก็จะเข้าค่ะ แต่ว่าบางคนกับเขานาทีก็กว่ากับเขาค่ะ แต่ส่วนตัวแล้วนี่จะเข้าประมาณ2 นาทีเพราะฉะนั้น เวลาเขาลงคลิปเพราะว่ามันลองถามเพื่อนๆหลายๆคนเบิง ส่วนตัวแล้ว <laughs> จำเป็นค่ะ การทำคลิปยาวเพื่อนๆอย่าลืมทำทำทำได้เลยค่ะ ขาดบ่ได้เลยกับกัน มีเวลา1 นาที2 นาทีเพื่อนๆต้องเฮ็ดเด้อค่ะ เพราะว่าเวลาถึงตั้งค่ามามันจะไม่ได้เกิดปัญหาว่าตั้งนะคะ มันต้องเป็น2 นาทีเพราะฉะนั้น เพื่อนๆต้องฝึกเลยค่ะว่า2 นาทีต้องมี อย่าบอกว่าโอ้ยเฮ็ดแล้วจักไผสิเบิงคือมันบ่ได้เกี่ยวว่าไผเบิงบ่เบิงเนี่ยค่ะ ตัวแล้วคือ ชอบทำวิดีโอยาวไว้นำ พอ1 นาทีมันได้มาเร็วสอง ฝึกฝีมือค่ะ เป็นการฝึกค่ะ คันมาทำคลิปปุ๊บคันเฮาบ่ฝึกไว้แต่ตอนเฮาตามหานาทีเนี่ย พอมาทำคลิปมันจะเป็นเรื่องยาก มันจะเป็นเรื่องยากค่ะ มันจะบ่รู้ว่าจะไปหาอย่างมันยังจะได้สองซึ่งมันคนละเรื่องเพราะว่าเพื่อนๆต้องเข้าใจว่าเพื่อนๆหาหน้าที่ของ stream พอหาหน้าที่ของ stream หน้าที่ต้องมากค่ะ หน้าที่ต้องหลาย คลิปเรียวก็คือทำร่างตามหาหน้าที่นะคะ เพื่อนๆต้องฝึกลงคลิปยาวไว้นำ2 นาที2 นาที3 นาทีตรงนี้นะคะ เพราะว่า ค่าบ่ได้ เป็นหยังคือตั้งค่าบ่ได้เป็นหยังคือต้องรอ5 มื้อ10 มื้อ7 มื้อ8 มื้อเพราะว่าเขาบ่มีวิดีโอ1 นาที2 นาทีอยู่ในสต็อก ก็ต้องทำไว้ด้วยค่ะบ่แม่นว่าเขาทำแต่คลิปสั้น อันคลิป1 นาทีถ้าเกิดว่าเขาได้ตั้งค่าปุ๊บ บางที่คลิป1 นาทีเนี่ยมันบ่พอเลยเลยค่ะ ขาดบ่ได้เลยกับกัน มีเวลา1 นาที2 นาทีเพื่อนๆต้องเฮ็ดเด้อค่ะ เพราะว่าเวลาถึงตั้งค่ามามันจะบ่ได้เกิดปัญหาว่าตั้งค่าบ่ได้ เป็นหยังคือตั้งค่าบ่ได้เป็นหยังคือต้องรอ5 มื้อ10 มื้อ7 มื้อ8 มื้อเพราะว่าเฮาบ่มีวิดีโอ1 นาที2 นาทีอยู่ในสต็อก2 นาที3 นาทีเฮาต้องฝึกทำด้วยค่ะเพื่อนๆอย่าละเลยการทำคลิปนะคะ มันจำเป็นอยู่เด้ค่ะลองเบิ่งเด้อค่ะบ่เชื่อก็ลองเบิ่งค่าบ่ได้ เป็นหยังคือตั้งค่าบ่ได้เป็นหยังคือต้องรอ5 มื้อ10 มื้อ7 มื้อ8 มื้อเพราะว่าเฮาบ่มีวิดีโอ1 นาที2 นาทีอยู่ในสต็อก แล้วเนี่ย นี่พูดถึงเพื่อนที่ เตรียมพร้อมสำหรับตั้งค่าพอเวลาตั้งค่ามาแล้วเฮาต้องมาทำคลิปตั้งใจค่ะ ตั้งใจหา แล้วก็ผ่านตั้งค่าด้วยค่ะเพราะว่า stream เนี่ย วิดีโอทุกอัน จะเป็นรายได้เบิดนะคะมันต้องเป็น2 นาทีเพราะฉะนั้น เพื่อนๆลองฝึกเลยค่ะว่า2 นาทีต้องมี อย่าบอกว่าโอ๊ยเฮ็ดแล้วจักไผสิเบิ่งคือมันบ่ได้เกี่ยวว่าไผเบิ่งบ่เบิ่งเนี่ยค่ะ ปกติคือกันค่ะทำ5 วิ10 วิก็บ่ได้ว่าค่ะทำไป แต่ stream นี่ขาดบ่ได้เกี่ยวกับว่าเฮาต้องการนาที ถ้านาทีมันมาปุ๊บ หลังจากนั้น นะคะมันต้องเป็น2 นาทีเพราะฉะนั้น เพื่อนๆลองฝึกเลยค่ะว่า2 นาทีต้องมี อย่าบอกว่าโอ๊ยเฮ็ดแล้วจักไผสิเบิ่งคือมันบ่ได้เกี่ยวว่าไผเบิ่งบ่เบิ่งเนี่ยค่ะ นะคะมันต้องเป็น2 นาทีเพราะฉะนั้น เพื่อนๆลองฝึกเลยค่ะว่า2 นาทีต้องมี อย่าบอกว่าโอ๊ยเฮ็ดแล้วจักไผสิเบิ่งคือมันบ่ได้เกี่ยวว่าไผเบิ่งบ่เบิ่งเนี่ยค่ะ แล้วเนี่ย นี่พูดถึงเพื่อนที่ คือเขาก็ไม่ได้บอกว่าต้องทำกี่ตัวใช่ไหมคะเขาก็ได้กำหนดว่า ต้องมีวิดีโออย่างหน่อย10 วิดีโอหรือ20ก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าสวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่ ฝากถึงเพื่อนๆที่ตามหาหน้าที่เนาะค่ะ อยากให้เพื่อนๆ ได้ค่ะเพื่อนๆวิดีโอทุกอันที่เราทำไว้เนี่ยจะเป็นหนึ่ง รายได้เบิดเพียงแต่ว่า ตัวไหนจะเข้าตัวนาทีหนึ่ง2 นาทีค่ะ หันมาทำคลิปปุ๊บขันเฮาบ่ฝึกไว้แต่ตอนเฮาตามหานาทีเนี่ย พอมาทำคลิปมันจะเป็นเรื่องยากมันจะเป็นเรื่องยากค่ะมันจะบ่รู้ว่าจะไปหาอย่างมันยังจะได้สอบสวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่ ฝากถึงเพื่อนๆที่ตามหาหน้าที่เนาะค่ะ อยากให้เพื่อนๆ เวลาเขาผ่าน stream ใหม่ๆอ่ะ Facebook เขาจะตรวจเบิ่งค่ะว่าเขามีหน้าที่เขามี วิดีโอ2-3 นาทีน้ำบอเขาต้องตั้งใจค่ะ ตั้งใจหา แล้วก็ผ่านตั้งค่าด้วยค่ะเพราะว่า stream เนี่ย วิดีโอทุกอัน จะเป็นรายได้เบิดด้วยค่ะเพื่อนๆวิดีโอทุกอันที่เราทำไว้เนี่ยจะเป็นรายได้เบิดเพียงแต่ว่า ตัวไหนจะเข้าตัวนาทีหนึ่ง2 นาทีปกติคือกันค่ะทำ5 วิ 10 วิก็บ่ได้ว่าค่ะทำไป แต่ stream นี่ขาดบ่ได้ร่างตามหานาทีนะคะ เพื่อนๆต้องฝึกลงคลิปยาวไว้นำ2 นาที 2 นาที 3 นาทีตรงนี้นะคะ เพราะว่า ผ่าน stream แล้วเป็นการตั้งค่ารายได้แล้วเนี่ย มันจะมีคนเบิ่งเองค่ะเพื่อนๆไม่ต้องไปกังวลว่าไผสิมาเบิ่งระบบเขาจะส่งไปให้คนเบิ่งให้เขาเอง ตั้งใจค่ะ ตั้งใจหา แล้วก็ผ่านตั้งค่าด้วยค่ะ เพราะว่า stream เนี่ย วิดีโอทุกอัน จะเป็นรายได้เบิดต้องทำไว้ด้วยค่ะบ่แม่นว่าเขาทำแต่คลิปสั้น อันคลิป1 นาทีถ้าเกิดว่าเขาได้ตั้งค่าปุ๊บ บางที่คลิป1 นาทีเนี่ยมันบ่พอเวลาเขาผ่าน stream ใหม่ๆอ่ะ Facebook เขาจะตรวจเบิ่งค่ะว่าเขามีนาทีเขามี วิดีโอ2-3 นาทีนำบ่เขาต้อง เตรียมพร้อมสำหรับตั้งค่าพอเวลาตั้งค่ามาแล้วเขาต้องมาทำคลิป โชคดีค่ะเพราะนั้นเขาต้องฝึกเฮ็ด2 นาทีนำเด้อค่ะ เพื่อนๆอย่าหลงประเด็นว่า บ่เฮ็ดดอกเฮ็ดแต่อันคลิปเรียวแล้วทำหา5 วิ 10 วิ แล้วเนี่ย นี่พูดถึงเพื่อนที่ เพราะว่ามันลองถามเพื่อนๆหลายๆคนเบิ่ง